วัตถุดิบได้แล้ว
โอ้โห
อุ้ยร้อน
อืม คือผักนะครับ เอา หอมใหญ่ สองลูกพอลูก ลูกนะ
สองลูก
เอาสองลูกเอาไป มะนาวสองลูก
ทำอะไรเอ่ย
ไปทำไข่เจียวผักครับ เจอร้านไข่ไก่ละมา40 บาทถึงจ่ายตังค์ เรียบร้อยเพียบเลย อ้าวไปขึ้นรถครับ อ๋อครับ เอาไป
วันนี้ผมจะมาทำไข่เจียวผักที่ ร้านอูเคสตูดิโอเจียวบรอกโคลี
บรอกโคลี
หัวหอมใหญ่
หอมใหญ่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะนาว วัตถุดิบได้แล้วทีนี้ก็ที่ปั่นไข่ใช่แล้วก็ ถ้วย ตะหลิวกระทะปิกนิกแล้วก็ แก๊สไข่
ไข่วันนี้จะใส่ไข่กี่ฟองครับ2 ฟองนะครับ
คือหัวหอมใหญ่นะครับ
หอมหัว ต้นหอม วัตถุดิบก็ประมาณนี้ ตามความเข้าใจของเด็กนะครับอันนี้ ให้อิสระเขาในการทำอาหารกินเองณตินก็เขาก็ชอบแบบนี้แหละครับ เด็กผู้ชายนอกจากซนแล้วต้องทำอะไรกินเองเป็นด้วย เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับไข่เจียวใส่มะนาวของน้องณตฤณ
ได้มะนาวแล้วครับทีนี้ก็ตอกไข่กันเลย อุ้ยไข่แตกพอดี เราก็จะมาคนกันแล้วนะครับ
หน้าตาน่ากินดีนะครับ เคยทำปะเนี่ย ไม่เคยเหรอวันก่อน ทอดผัดผักไม่ใช่เหรอครับผักชุบแป้งทอด
แต่ไม่ได้ลงมือ ทีนี้ก็ต่อไปนะครับ
อะไรครับ
บีบมะนาว
บีบมะนาวโอ้โหใส่มะนาว มะนาวน้ำเยอะไหม
เยอะอยู่
เยอะอยู่เหรอ
แล้วค่ะ
ไหนครับโอ้นี่วัตถุดิบเรียบร้อยหอมไหม
ตอนนี้ก็จุด
คราวนี้ก็ เตาแก๊สปิกนิกนะครับ ใช้ถังแก๊ส วางลงไปโอเค พอครับเยอะไปเยอะไป รอให้น้ำมันร้อนสักนิดให้กระทะร้อนสักนิด
พอแล้ว
ไฟเป็นยังไงบ้าง ไหนดูซิแก๊สยังติดอยู่แก๊สยังติดอยู่นะตินจะเทไข่แล้วนะครับโอ้โห หอมมากๆไข่ของณตฤณ หอมจริงๆครับ ไข่เจียวผักนะครับ เดือดปุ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 ด หอมครับหอม
โอ้อุ้ยร้อน
โอ้เริ่มแล้ววางรออีกนิดนึงก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
หอมนะเนี่ย หอมฉุยๆเลยเดี๋ยวกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ท่าจะอร่อยนะครับ
อันนี้ไปเตรียมช้อนก่อน
นิด โอ้ยังไม่สุกเลยเตรียม จานแล้วเหรอครับ
ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ
ได้เหรอ
ใช่
โอเคงั้นปิดแก๊สนะครับนี่พริกไข่เรียบร้อยแล้ว หอมฉุยเลยเชฟกระทะเหล็กเชฟณติน เสร็จแล้วไหม
กลิ่นฉุนหอมมาก
หอมเหรอครับ
ใส่มะนาวอีกนิด
เด็กคนนี้ชอบเปรี้ยวครับ กินเปรี้ยวดีนะครับสดชื่นครับ ใส่มะนาวอีก
อยากให้เราทำอะไรให้กินฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ แม่ช่วยกินหน่อยครับ หน่อยครับ
โหเอามาให้แม แม่หมอกิน
กลิ่นนี่ผ่านเลยค่ะ โอ้ยหอม โอ้โห มีอะไรด้วยเนี่ย นี่คือเมนูอะไรครับลูก
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวผัก
ไข่เจียวค่ะ
แม่หมอกเป็นไงบ้างครับรสชาติ โอเค เป็นไง อร่อยไหมขอ
ทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
ใส่มะนาว
ใส่มะนาวครับเขานิยมมะนาว
ใช้ได้เลย
โรยเปรี้ยว
เชิญครับ อร่อยมาก